สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ คลิปนี้เป็น build ของ Skill Blood Surge ที่ผมใช้จบ Nightmare Dungeon Tier ร้อย นะครับ ก่อนอื่นขออธิบายการทำงานของสกิลนี้ก่อนนะ สกิล Blood Surge จะทำงาน สอง จังหวะ เมื่อเรากดสกิลเราจะดูดเลือดศัตรูทั้งจอ จากนั้นจะระเบิดพลัง Blood Surge Nova รอบตัวในระยะประชิด สกิลนี้ทำงานกับระบบ Overpower ขอเรียกสั้นๆว่า โอ พี นะ การเกิด โอ พี Damage จะเพิ่มขึ้นสูงมาก ใน build นี้ค่า โอ พี โบนัส สามพัน กว่าๆ นั่นก็คือ Damage จะเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบ เท่าเลยครับ แต่การเกิด โอ พี มีโอกาสแค่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เราจึงต้องพึ่งเงื่อนไขเรียกว่าการันตี Overpower ซึ่งมีอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกเป็นเอฟเฟกต์ของ Skill Blood Surge เอง เมื่อ Blood Surge Nova โดนศัตรูตอนที่เรามีเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครบ ห้า ครั้ง จะเกิดการันตี โอ พี อย่างที่ สอง เป็นผลของ Key Passive เมื่อเรามีเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง วินาที จะเกิดการันตี โอ พี อย่างที่ สาม เป็นผลของสร้อย Unique เมื่อเราใช้มาน่ามากกว่า สามร้อย แต้ม คอสกิลจะการันตี โอ พี นอกจากนั้นค่า โอ พี จะแรงขึ้นตามจำนวน เอช พี และค่า Fortify ที่มีในตอนนั้น Damage ที่เป็น Overpower จะแสดงเป็นเลขสีฟ้า และถ้าติด โอ พี พร้อมกับติด Critical ด้วยจะแสดงเป็นเลขสีส้ม ซึ่งถ้าเรามีเลือดเยอะ ค่า Fortify เยอะ ติด โอ พี และติด Critical พร้อมกัน Damage จะสูงได้ถึง สอง ล้านแบบนี้เลย ทีนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์และ Aspect กันนะ เริ่มต้นที่ส่วนหมวกใช้ Aspect of Shielding Storm ทุกครั้งที่สกิล Ultimate Bone Storm โจมตีโดนศัตรู เราจะได้ barrier เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี นาน สิบ วินาที Affix ที่ควรมีคือ Maximum Life Total Armor Maximum Essence และ Cooldown Reduction เสื้อเป็นไอเทม Unique ใหม่ของซีซั่นสอง ชื่อว่า Soul Brand เมื่อเรากดใช้ potion จะได้ barrier นาน สี่ วินาที แต่ potion จะค่อยๆเติมเลือดให้เราทีละนิด ในระหว่างที่เรามี barrier จะได้ Damage Reduction ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถุงมือใช้ Aspect Bloodbath สกิล Blood Surge จะระเบิดพลังรอบตัว สอง ครั้ง โดยครั้งที่ สอง จะทำ Damage เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Affix ที่ควรมีคือ Critical Strike Chance Overpower Damage Attack Speed และบวก Ranks of Skill Blood Surge กางเกงเป็นไอเทม Unique ใหม่ Tibault's Will เมื่อเราเข้าสถานะ Unstoppable จะได้มาหน้า ห้าสิบ แต้ม และโจมตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดระยะเวลาของ Unstoppable และ buff เพิ่ม damage นี้จะยังคงอยู่อีก สี่ วินาทีหลังจากที่หมดสถานะ Unstoppable กางเกงตัวนี้ช่วยเติมมาหน้าได้ดีมากๆ กดพุ่งทีเดียวมาหน้าเกือบเต็มหลอดเลยครับ และช่วยเพิ่ม damage ได้ด้วย รองเท้าใช้ Aspect of Audacity เมื่อมีศัตรูเข้าใกล้เรา ห้า ตัว ศัตรูจะติด stun นาน สี่ วินาที Affix ที่ควรมีคือ Essence Cost Reduction Damage Reduction while Injured Movement Speed และเพิ่ม Ranks of Skill Corpse Tendrils อาวุธแนะนำเป็นดาบมือเดียว เพราะให้โบนัส Critical Damage หรือว่าใช้มีดสั้นที่ให้โบนัส Damage to Close Enemies ใช้ Aspect of Untimely Death การฮิลตัวเองที่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดที่เกินมานั้นจะเอาไปเพิ่มความแรงของ Overpower ครั้งถัดไป เพิ่มได้แรงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ Affix ที่ควรมีคือ Overpower Damage Critical Strike Damage Damage to Close Enemies และ Core Skill Damage สร้อยเป็นไอเทม unique ใหม่ Banished Lord's Talisman เมื่อเราใช้มาน่าถึง สามร้อย แต้ม การใช้ Core Skill ครั้งถัดไปจะเป็นการันตี Overpower และถ้าติด โอ พี พร้อมกับติด Critical ด้วย ความแรงจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหวนวงแรกใช้ Aspect of Rathma's Chosen เมื่อสกิลประเภท Blood ติด โอ พี ความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที แหวนวงที่ สอง ใช้ Aspect of Grasping Veins เมื่อเราใช้สกิล Corpse Tendrils จะได้โอกาสติด Critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และศัตรูที่โดนระยางของ Corpse Tendril จะโดน Critical Damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โล่เป็นไอเทม unique Lidless Wall คุณสมบัติของไอเทมนี้ ในระหว่างที่เราใช้สกิล Bone Storm ถ้าเราโจมตีศัตรูที่อยู่นอกขอบเขตการโจมตีของ Bone Storm จะมีโอกาส Lucky Hit ที่จะสร้าง Bone Storm อีกลูกตรงตำแหน่งที่ศัตรูตัวนั้นอยู่ โอกาสเกิดเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการเสียสละลูกน้อง ชนิดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นใน build นี้ ผมไม่ใช้ลูกน้องทั้ง สาม ชนิดเลย คือ Skeleton Warrior Skeletal Mage และ Golem โอกาส Lucky Hit ของโล่นี้จะเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะสร้างพายุ Bone Storm เพิ่มได้อีก สาม ลูก ตราบใดที่เรายังโจมตีเพื่อสร้างพายุ Bone Storm ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้รับ buff ของ Bone Storm ก็คือได้ Damage Reduction สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสติด Critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้มันจะ combo กับ Aspect of Shielding Storm ทำให้เรามี barrier ตลอดเวลา และก็ไป combo กับเสื้อ Unique Soul Brand เราจะได้ Damage Reduction เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ในส่วนของพลังแวมไพร์ อันแรก Metamorphosis เมื่อเรากดหลบจะพุ่งทะลุศัตรู เราจะได้รับสถานะ Unstoppable นาน สี่ วินาที ศัตรูที่ถูกเราพุ่งผ่านจะโดนคำสาปแวมไพร์ Accursed Touch ทุกการโจมตีของเรามีโอกาส Lucky Hit สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูจะติดคำสาปแวมไพร์ และมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะแพร่คำสาปใส่ศัตรูรอบข้างด้วย ศัตรูที่ติดคำสาปแวมไพร์จะโดนวิญญาณที่เราปลดปล่อยโจมตีแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Prey on the Weak เราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Vulnerable ได้แรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ศัตรูที่ติดคำสาปแวมไพร์จะติดสถานะ Vulnerable ด้วย Domination ศัตรูที่ติดสถานะ Stun Immobilize หรือ Frozen จะโดนเราโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูมีเลือดน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกมันจะโดนกำจัดทันที และพลังแวมไพร์อันที่ ห้า Anticipation ช่วยลด cooldown ของสกิล Ultimate ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สกิล Ultimate จะทำ damage แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนศัตรูที่กำลังโดน damage over time ในขณะนั้น อธิบาย build จบ ตอนนี้เราก็ใกล้จะชนะบอสแล้ว อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่า build Blood Surge สู้กับศัตรูที่มาเป็นฝูงได้เก่งมากๆ แต่เมื่อเป้าหมายเหลืออยู่ตัวเดียว การตีของเราจะช้าสุดๆเลย แต่ในที่สุดเราก็ผ่าน Nightmare Dungeon Tier หนึ่งร้อย ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสกิลกันนะ ท่าพื้นฐานคือ Hemorrhage โจมตีศัตรู หนึ่ง ตัว ได้ mana เก้า แต้มทุกครั้งที่โจมตี มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง Blood Orb อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง เมื่อเราหยิบ Blood Orb สกิล Hemorrhage จะสามารถโจมตีได้ถึง สาม ตัว อัปเกรดขั้นที่ สอง สกิล Hemorrhage จะโจมตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเรามี เอช พี มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาในส่วนของ Core Skill แน่นอนว่าเป็น Blood Surge อัพเต็ม ห้า ไปเลยครับ และผมได้มาจากถุงมืออีก สี่ เลเวล และก็สร้อยอีก สอง เลเวล อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง Blood Surge จะช่วยฮิวเลือดของเรา สามเปอร์เซ็นต์ และถ้าโจมตีโดนศัตรู สี่ ตัวขึ้นไป ก็จะฮิวเลือดอีก สามเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดขั้นที่ สอง เมื่อ Blood Surge โจมตีศัตรูในขณะที่เรามี เอช พี มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะนับเป็น หนึ่ง stack เมื่อสะสมได้ ห้า stack การใช้ Blood Surge ครั้งถัดไปจะเป็น Overpower และก็ Up Passive ตัวนี้ Unliving Energy ช่วยเพิ่ม Maximum Essence เก้า แต้ม และก็ตัวนี้ Imperfectly Balanced Core Skill ของเราใช้มาน่ามากขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ และโจมตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ Up Blood Mist แปลงร่างเป็นหมอกโลหิต หลุดพ้นจากพันธนาการและเป็นอมตะ สาม วินาที อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ทุกครั้งที่เราสกิลติด Overpower จะลด cooldown ของ Blood Mist ลง สอง วินาที อัปเกรดขั้นที่ สอง Blood Mist จะสร้างศพได้ สาม ชิ้น ในส่วนของสกิลคำสาป จะใช้ Decrepify ทำให้ศัตรูติด Slow และโจมตีเราเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที อันนี้อัพแค่หนึ่งก็พอ อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ในระหว่างที่ศัตรูติดผลของ Decrepify มีโอกาส Lucky Hit สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูจะติด stun นาน สอง วินาที อัปเกรดขั้นที่ สอง ในระหว่างที่ศัตรูโดนผลของ Decrepify จะมีโอกาส Lucky Hit สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด cooldown ของสกิลเรา หนึ่ง วินาที และก็อัพ Passive ตัวนี้ Amplify Damage ศัตรูที่โดนคำสาปของเราจะโดนเราโจมตีแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ Death Embrace ศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้จะโจมตีเราเบาลง เก้าเปอร์เซ็นต์ และเราโจมตีมันแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราต้องเข้าสู้ประชิดตัว สกิล Corpse Tendrils ใช้ศพให้ใช้ระยางดึงศัตรูเข้ามา และติด stun นาน สาม วินาที แล้วก็อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ก่อนที่ศัตรูจะโดนดึงเข้ามาจะโดน slow ก่อน อัปเกรดขั้นที่ สอง ศัตรูที่โดนสกิล Corpse Tendril โจมตี จะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้าง Blood Orb ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ เลยสำหรับ build นี้ Blood Orb ช่วยทั้ง heal เลือดให้เรา เพิ่ม damage และก็ช่วยลด cooldown ของ Key Passive Rathma's Vigor ด้วย และก็อัพ Passive ตัวนี้ Gruesome Mending ทุกการ heal จากทุกๆ อย่างจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Passive ตัวนี้ในระหว่างที่เราอยู่ในสถานะ Healthy คือมีเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลประเภท Blood จะโจมตีแรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก็อัพตัวนี้ Tides of Blood สกิล Blood ของเราจะโจมตีเป็น Overpower ได้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าหากตอนนั้นเรามีเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเบิ้ลสองเท่ากลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย Drains Vitality โอกาส Lucky Hit สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่สกิลประเภท Blood จะช่วยเติมค่า Fortify ของเราได้ แปดเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ Ultimate จะใช้เป็น Bone Storm สร้างพายุกระดูกโจมตีรอบตัวนาน สิบ วินาที อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ในระหว่างที่ใช้ Bone Storm เราจะได้ Damage Reduction สิบห้าเปอร์เซ็นต์อัปเกรดขั้นที่ สอง ในระหว่างที่ใช้ Bone Storm เราจะได้โอกาสติด Critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และก็อัพ Passive ตัวนี้ Stand Alone ถ้าหากเราไม่ได้ใช้ minion เลย เราจะได้รับ Damage เบาลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์และตัวนี้ Memento Mori ผลของการเสียสละลูกน้องจะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายคือ Key Passive Rathma's Vigor หากเรามีสถานะ Healthy คือมีเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง วินาที การใช้สกิล Blood ครั้งถัดไปของเราจะติด Overpower แน่นอน และการนับเวลานี้จะลดลง สอง วินาที เมื่อเราเก็บ Blood Orb ให้ heal เลือดได้ถึง เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แต้ม ซึ่งผมคำนวณมาแล้ว เมื่อเก็บ Blood Orb สอง ลูก ก็จะลดการนับเวลาลงได้ สอง วินาที ในส่วน Book of the Dead อันแรกของ Skeletal Warrior อันนี้จะมี สอง ตัวเลือก อันแรกคือเพิ่มโอกาสติด Critical ห้าเปอร์เซ็นต์และอันที่ สอง เพิ่ม Resistance ทุกธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าค่า Resistance ของเราเนี่ย ตอนนี้ปกติมันมีเยอะแค่ไหน อย่างตอนนี้จะเห็นว่าเกือบทุกค่าของผมเนี่ยจะเต็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะว่าผมเลือกแบบเพิ่ม Resistance แต่ทีนี้ถ้าผมลองเปลี่ยนเป็นเอาค่า Critical Strike Chance เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์จะเห็นว่าตัวค่า Resistance แต่ละอันของผมนี่อยู่แค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เท่านั้นเอง มีโคเนี่ยน้อยมากๆเลย ก็ไปตัว Skeletal Warrior เลือกเป็นแบบเพิ่มค่า Resistance ทีนี้ก็จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยเกือบเต็ม เจ็ดสิบ หมดแล้ว ซึ่งตัวค่า Critical Strike Chance เนี่ย ผมอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวเราจะได้จาก Bone Storm มา ยี่สิบ แล้วก็ได้จาก Aspect of Grasping Veins เมื่อเราใช้ Corpse Tendril อีก ยี่สิบ รวมกันก็จะสูงมากๆ แทบจะติด Critical ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถัดมาของ Skeletal Mage จะเลือกใช้เป็นแบบนี้ คือได้ค่า Overpower ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยดูเหมือนจะน้อยนะ แต่จะให้เห็นเลยว่ามันเพิ่มเยอะมากๆ ตอนนี้ค่า Overpower Damage ของผมอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมลองเปลี่ยนออก สมมุติว่าเอาเป็นตัว Vulnerable แล้วกัน จะมาดูอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่าค่า Overpower เมื่อกี้จาก สามพันห้าร้อย ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สองพันสี่ร้อย เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นกลับไปใช้ตัว อันที่สามเหมือนเดิมดีกว่า เพิ่ม Overpower ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Golem อันนี้เลือกเพิ่ม Maximum Life สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมจะมี เอช พี อยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถ้าสมมุติว่าผมเลือกเป็น increase attack speed เพิ่มความเร็วในการโจมตี เห็นว่าตอนนี้เลือดผมอยู่แค่ หมื่นเจ็ดพัน ถ้าใช้เป็นตัวนี้ เลือดมาเป็น หมื่นแปดพัน กว่าๆเลย ในส่วนของกระดาน Paragon ผมจะไปเร็วๆ ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวจะลงลิงก์บิวเอาไว้ให้ ไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่ทันนะ ในกระดานแรกเราจะใช้ Glyph ตัวนี้ Blood Drinker เมื่อเก็บ Blood Orb หนึ่ง เม็ด จะช่วยเพิ่มค่า Fortify เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มโบนัส Damage ให้ Magic Node ทั้งหมดในอาณาเขตด้วย กระดานที่สอง จะเป็นของ Bloodbath เพิ่มค่า Overpower สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ Glyph ที่ใช้คือ Control เพิ่ม Damage ใส่ศัตรูที่ติด Crowd Control กระดานที่สามจะเป็น Blood Begets Blood เลือดต้องล้างด้วยเลือด ใส่อารมณ์ไปนิดหนึ่ง Glyph ที่ใช้คือ Dominate เพิ่ม Overpower Damage อันนี้เพิ่มประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย และกระดานที่สี่จะเป็นของ Bone Graft Glyph ที่ใช้คือ Essence เพิ่มความแรงของ Critical Strike Damage และอีกเม็ดหนึ่งที่จำเป็นมากๆเลยก็คือเม็ดนี้เพิ่ม Maximum Essence สิบหก แต้ม และเมื่ออัพ Magic Node ที่อยู่ข้างๆด้วย ตัว Maximum Essence ของเราจะเพิ่มขึ้นทั้งหมด ยี่สิบแปด แต้ม อันนี้สำคัญยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังปุ๊บ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ตัว Maximum Essence ของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ตัว Skill Blood Surge จะใช้ mana ครั้งละ ยี่สิบแปด ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เนี่ยเรากดรวมหมด max จะกดใช้ได้ หก ครั้ง นั่นแปลว่ายังไงต้องติด Overpower หนึ่ง ครั้งแน่นอน แต่ถ้าผมไม่ได้อัพตัว Glyph ของกระดานบนกราฟตัวนี้ จะเห็นว่า Maximum Essence ของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ผมจะกด Blood Surge รัวๆได้แค่ ห้า ครั้งเท่านั้น ซึ่งมันอาจจะไม่ติด Overpower แล้วศัตรูก็จะไม่ตาย แล้วเราก็จะไปคุยกับรากมะม่วงแทน เพราะฉะนั้นอัพเม็ดนี้นะ ในกระดานของ Bone Graft ส่วนตัวกระดานที่ ห้า จะเป็น Scent of Death เมื่อมีศพ สอง ชิ้นอยู่ใกล้ตัวเรา เราจะได้ Damage Reduction สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่มีศพเลย เราจะทำ Damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Glyph ที่ใช้ก็คือ Imbiber เพิ่ม Damage ในขณะที่เรามี เอช พี มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รีวิวความรู้สึกส่วนตัว เนื่องจากผมเล่น Blood Surge มาตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิด จนถึงวันนี้ในซีซั่น สอง ก็รู้สึกว่าเล่นค่อนข้างง่ายขึ้น แต่ว่ากลไกของ Overpower ก็ยังมีความซับซ้อน และต้องพึ่ง Unique Item หลายชิ้น แต่ถ้าของครบเมื่อไหร่แล้วก็เป็น build ที่เก่งมากๆอีก build หนึ่งเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ถ้าใครมีปัญหาในการเล่น Necro และ Druid และ Sorceror ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเอาไว้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ